จะมาทำไข่เจียวอย่างแรกก็ต้องปอกไข่เลยนะฮะ ปอกไข่ก่อนเลย แล้วก็ปอกเสร็จแล้วแล้วก็ ใส่รสดีนะฮะต้องเปิดรสดีก่อน ก็ใส่รสดีไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ปิด แล้วก็ตีไข่ ตีไข่ให้เท่ากัน ต่อไป ถ้าเท่ากันแล้วต่อไปก็ไปตั้งกระทะกัน จุด แล้วก็จุดแก๊สแล้วเราก็จะใส่น้ำมันนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะ ใส่น้ำมันนิดเดียว แล้วก็รอให้น้ำมันร้อน
ใช่กู ไม่ เอาไอ้กูก็รู้อยู่แล้วแหละเพราะอันเนี้ย กูรู้จักลักษณะบ้านตองตั้งแต่ตอนที่กูอยู่ป.แล้ว
อย่าไปสูงนะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อน น้ำมันร้อนแล้ว แล้วก็จะใส่ไป เดี๋ยวอันนี้ออกก่อนนะฮะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย อันนี้เขาทำแค่2 ฟองนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาจานก่อนแล้วก็รอให้มันอันนี้ก่อน ได้แล้วนะ ก็รอให้มันสุก
กลับด้านด้วยกลับด้านด้วย
รู้ล่ะเราจะเป็น นะคะ ก็รอ จะเป็นม้วนก็ได้ แล้วก็ต้อง
ครับ
นี่ค่ะวิมันจะเละแบบนี้ ได้แล้ว พลิกได้แล้ว
บอกไข่ได้ด้วย
ก็รอแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะฮะ นี่คือที่เราได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ